ถามว่าเป็นวันอะไร 22 กันยา 2512
วันจันทร์ครับผม
ถูกต้องครับ
วันศุกร์สุดท้ายของปีนี้คือวันอะไร
วันศุกร์ที่ 25 ครับ
ธันวาคมปี 2580 มีวันพฤหัสกี่วันครับ
มี 5 วันครับ 3 10 17 24 และ
ครับ
31 ครับ
ระบบความจำเราเห็นเป็นยังไงครับ
เห็นเป็นภาพปฏิทินนะครับ
ขอโจทย์ที่คิดว่ายากนะครับ
ได้นะครับ
เวลาหยุดครับ
983,125 ครับ
ถูกต้อง 100% เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เหตุผลที่สมัครเข้ามาก็คือ อยากให้ ลูกเขามีความรู้สึกว่าตัวเองก็มีคุณค่ากับ ในตัวเอง
รู้ตัวว่าป่วยเหมือนกันว่าเป็นออทิสติกก็ต้องยอมรับว่า ตัวเองเป็นแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ขอโอกาสที่ ได้เปิดใจให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองนะว่า ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครคิดเนี่ย ในสิ่งที่ผมเป็น
มันมีอาการอะไรบ้างที่รุนแรงหรือชัดเจนที่ออกจากตัวเรา
เช่นแบบทำร้ายตัวเองก็แค่แบบแค่ดึงผมนะชอบดึงผมชอบเกาหัวอะไรแบบว่าเกาหัวแรงๆอะนะแล้วก็ทำร้ายคนอื่นบ้างก็มีเหมือนกันนั่นคือรุนแรงที่สุดแล้วก็ถ้าแบบรุนแรงขนาดนั้นคือเราต้องรู้จักไปขอโทษนะครับคือสถานการณ์เหมือนว่าเราก็ทำผิดต่อเขาเหมือนกัน
ใครเป็นคนสอนคะนี้
คุณพ่อคุณแม่และคุณครูด้วย
ครับ
แล้วปัจจุบันอาการมันดีขึ้นได้ยังไงคะฝึกอะไร
เราก็ต้องรู้จักที่จะเข้าใจคนอื่นเขาด้วยนั้นว่าไม่ใช่มีแต่ว่าให้เขาเข้าใจแต่ตัวเราเหมือนต้องปรับจูนเข้าหากันนะครับระหว่างความคิดของคนในสังคมกับความคิดของตัวเราอะครับ
โอ้โห
ว้าว
ครับ
เพลงปัจจุบันทำงานอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันเป็นลูกจ้างรายวันครับเป็นเรื่องของข้อมูลเอกสารนะครับ
เพลงครับเพลงเรียนจบ ทางด้านไหนมาครับ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
ยากไหมครับ
ยากเหมือนกันครับคือมันเป็นการที่ปรับตัวเข้ากับสังคมด้วยเป็นคณะหมวดคณะที่แบบว่าเราต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย
ครับ
เพลงครับสิ่งที่เพลงจะมาโชว์ในวันนี้ก็คือ
อ๋อเป็นโชว์ความสามารถหรือความสามารถประเภทความจำครับ
เพลงครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ภารกิจแล้ว
ครับผม
เพลงเคยดูรายการมาบ้างใช่ไหมครับ
เคยดูมาบ้าง
รายการนี้ครับถ้าพูดให้เลือกนะครับโจทย์ที่ตั้งให้ผู้ร่วมรายการครับระหว่างใจร้ายกับใจดีเนี่ยเป็นไปในแนวทางไหนครับ
ใจดีครับ ไม่รู้ผมประเมินผิดไปหรือเปล่า
ครับเพลงครับเริ่มด้วยโจทย์แรกครับ
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับความจำครับ ความจำ ปฏิทิน100 ปี เพลงครับคำว่า100 ปีเนี่ยปีนี้ปี63ใช่ไหมครับ
ครับ
ย้อนไปได้ถึงเมื่อไหร่ครับ
ย้อนไปถึงปี 2500 ครับ
2500 ถึง 2600 ครับท่านถามเกี่ยวกับวันในนี้ครับ
100 ปี
ผมก่อนเลยแล้วกัน
พี่หอยมาครับ
ครับ
ถามว่าเป็นวันอะไร 22 กันยา 2512 ครับ
วันจันทร์ครับผม
หืม
22 กันยา
เร็วงี้เลยเหรอ
2512 พี่หอยทำไม22 กันยา
วันเกิด
โอ้โห
อ๋อเป็นวันอ๋อถ้างั้นผมถามพี่ได้เลยไม่ต้องถามทีมงานผม
ได้เลยไม่ต้องเปิด
พี่เกิดวันจันทร์แสดงว่าคำตอบนี้
ถูกต้องครับ
อ่ะง้อถามมาง้อถามมา วันศุกร์สุดท้ายของปีนี้คือวันอะไร
ตรงกับวันคริสต์มาสพอดีวันศุกร์ที่ 25 ครับ
25 ธันวานะครับ
คุณพระคุณเจ้า
วันสุดท้ายคือวันศุกร์ที่ 25 ครับ โตครับ
ปี 2580แล้วกันครับ
2580 ครับ
ครับ
ธันวาคมปี 2580 มีวันพฤหัสกี่วันครับ
มี 5 วันครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 10 17 24 และ
ครับ
31 ครับ สิ้นปีพอดีครับ ขอบคุณครับ
โทษนะครับทำไมตอบเร็วอย่างนี้ครับ
เร็ว เร็วเร็วอย่างนี้เลยเหรอ
เวลาระบบความจำเราเห็นเป็นยังไงครับ
เห็นเป็นภาพปฏิทินนะครับ
เหรอครับ
โอ้โห
อ๋อ
นี่คือเครื่อง
ผมนึกว่าเขาใช้ระบบแบบเหมือนกันเป็นการคำนวณว่าแบบใช่
memory
คำนวณ
ป่ะเป็นไล่ลงมานี่ไม่ใช่คำนวณนี่คือ
คือนี่
จำเลยเหรอ
ไม่ใช่การคำนวณ
เป็นภาพปฏิทินเลยครับใช่ครับ
เป็นภาพปฏิทิน
จริงเหรอครับ
โทษนะครับ31 กันยา
ไม่มีครับกันยายนมี30 วันครับ
พอ
แทมแทม
เก่งนะเรายังไม่ยอมนะ
ผมไม่ยอม
พี่ต้องยากขึ้นอีกครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยังอีกเหรอ
ครับ
ผมเป็นนักวางแผนนั่นเพราะฉะนั้นผมขอถามหน่อยว่าวันที่
ครับ
22 กันยาปี 72 ตรงกับวันอะไรจะได้เชิญเลยครับ
ครับ วันเสาร์ครับ
เฮ้ย ถามจริงอ่ะ จริงด้วย
ปี 72นะครับ
จริง จริงจริง
อุ้ย วันเสาร์จริงๆด้วย
นั่นไง จริงครับ
คือวันเสาร์ครับถูกต้องครับ
เสาร์
เพราะฉะนั้นนะฮะ
ครับ
เรียนเชิญงานแซยิดผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับท่านคณะกรรมการครับคนที่เป็นออทิสติกเนี่ย จำนวนมากเนี่ยเขามีความสามารถที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยะซ่อนอยู่ในตัวบางคนมีความจำบางคนมีการคิดคำนวณคนคนนี้ครับมีสองสิ่งนี้รวมด้วยกันครับ
อืม อืม คุณพระ
เขาคำนวณได้ด้วยครับ
คำนวณอ๋อคำนวณ
ยา
เดี๋ยวจะมีโจทย์คิดคำนวณเพื่อท้าทายเพลงครับ เดี๋ยวให้คิดโจทย์ครับ
ครับผม
ให้คิดโจทย์
ขอบคุณค่ะ
เพลงพี่ซุปขอไปปรึกษากรรมการหน่อยนะครับเดี๋ยวเราขอทำโจทย์ยากๆก่อน
ครับ
ขอโจทย์ที่คิดว่ายากนะครับแล้วก็คิดว่า เอายากนะครับ <laughs> คือเอายากเอายากเพลงครับบวกลบคูณหารได้หมดไหมครับ
โอเค ครับ
ได้ครับบวกลบคูณหารครับ
ขอบวกลบคูณหาร ให้เวลาเพลงในการคิดโจทย์รวมกัน 150 วินาทีครับ
ครับ
พอเราเปิดโจทย์ปุ๊บเริ่มจับเวลา ถ้าเพลงคิดว่าเพลงตอบได้แล้วเพลงยกมือ เวลาจะหยุด ถ้าเพลงคิดได้เร็ว ก็จะเหลือเวลาคิดโจทย์ที่เหลือได้ แต่ถ้าเพลงคิดช้าอีก2โจทย์จะยากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับ พี่หอยครับ ผมขอพี่ก่อนได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เพราะเชื่อพี่หอยใจดี เพลงครับพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
พอพี่หอยพลิกโจทย์มาแล้วเวลาจะเริ่มเดินนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วพี่หอยมาครับ เวลาเริ่มเดินแล้วครับ
ได้แล้วครับ
หยุดครับเวลา
ฮะ
โจทย์นี้นะครับคำตอบที่ได้คือ
1,648ครับผม
คำตอบคือ
1,648ถูกต้องฮะ
ถูกต้องครับ เพลงครับเหลือเวลา120 วินาทีนะครับ
ครับ
ฟังโจทย์จากครูเงาะนะครับครูครับครูไม่ชัวร์แล้วครับครูกดอะไรครับ
คืออันนี้มันดับไปค่ะห้ามดับค่ะห้ามดับ
อ๋อนี่เอาของผมไปฮะอย่าตกใจฮะ
แต่ยื มก่อนอ๋อ
เราแก้ไขได้ฮะ
มาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะ
ดู ครูใจเสียครับ
ครูรนรานเลยค่ะครูรนราน
ไม่ใช่ดับฮะ ครูเปิดไม่เป็น โถก็ไม่บอก
โธ่ โอเคเดี๋ยวครูขอเช็คอีกทีนะฮะโอเค เอามา
พร้อมนะครับเตรียมตัว
ครับ
ครูเงาะครับขอโจทย์ครับ
จัดไปเลยค่ะ
เริ่มเวลาครับ
มีหารเข้ามาด้วยค่ะ
หยุดครับเวลาหยุดครับ
อุ้ยยังเหลือตั้งนาทีกว่า
คำตอบที่ได้คือ
อืม37,989ครับ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สงสัยนิดผมขอเพื่อความโปร่งใส
ครับ
เอามือซ้ายมาสิมือซ้ายมือซ้าย
ขอดูชูมือชูมือซ้ายตรวจสอบครับตรวจสอบครับ
คือขีดแบบนี้
ไม่มีอะไรนะฮะ
ไม่มีเครื่องคิดเลขฝังอยู่
มือขวามือขวา
ไม่มีปากกาอะไร
อันนี้โปร่งใส
ตรวจสอบแล้ว
คือว่าขีดแบบนี้ผมสารภาพเลยคือผมขีดแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
คือไม่มีปากกาไม่มีอะไรไม่มีโพยเลย
ก็เป็นหลักการเหมือนคิดเลขในใจถูกไหมครับ
อ๋อเหรอแล้วมันก็คือ
ใช่ครับ
แล้วเขียนไปมันไม่ทับกันเหรอคะ
มองเขามอง มันไม่
ก็คือเป็นวิธีของเขาครับ
ครูเงาะสงสัยฮะแล้วมันไม่ทับกับโจทย์ข้อที่แล้วเหรอฮะ
ครับ คืออย่างนี้ครับเพลงครับ
ลบแล้ว
ครับ
ปัญหาคือ
ก็ลบกัน
มันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่านี่คือวิธีคิดของผม
ตาย เราทำให้เขาสับสน
เราไม่รู้จะสู้กับเพลงยังไงดีเราเลยแหย่เพลงเล่น
เราหาข้ออ้างมา
เนี่ยพี่หอยเขียน2บรรทัดนะแกก็ลืมแล้ว
เพลงครับ
ครับผม
เดี๋ยวข้อสุดท้าย89วินาทีกับโจทย์ที่ยากที่สุดนะครับตัวพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
มาครับ มี2วงเล็บครับ ตัวเลขเห็นชัดไหมครับ
เห็นชัดครับ ได้นะครับ
เวลาหยุดครับ
คำตอบไม่เกิน1 ล้านครับ
ไม่เกิน1ล้านนะครับ
ใช่
ครับ
วงเล็บแรกครับคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ครับ
วงเล็บแรกได้ 39,325
วงเล็บที่2ครับ
ได้25ครับ
คูณกันได้
983,125ครับ
ความมั่นใจ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80ครับ
80นะครับ คำตอบข้อนี้
ถูกต้อง 100% เลยครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
โอ้มันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะเพลงครับ
โอ้โห
ครับผม
โจทย์ต่อไป รายการขอท้าทายเพลงเกี่ยวกับ
ครับ
รหัสไปรษณีย์ครับ
โอ้โห
ทีมงานครับขออุปกรณ์ให้กรรมการครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ในมือของทั้ง3ท่านนะครับคือรหัสไปรษณีย์ของ กรุงเทพมหานครครับ กรุงเทพมหานครของเรามีทั้งหมด50เขต
ค่ะ
แต่มีบางเขต ใช้รหัสไปรษณีย์ซ้ำกันครับ
อืม
ท่านกรรมการสุ่มมาได้เลยครับ ชื่อเขตครับแล้วน้องต้องตอบรหัสไปรษณีย์ให้ถูกต้องครับไม่ให้ผิดเลยนะ เขาถามอะไรมาขอตอบถูกเลยนะครับ
ครับ
ขอถูกหมด 100% นะครับ เริ่มจากพี่หอยครับ
เขตนี้ผมชอบบางรักครับ
10500ครับ
ถูกครับ
เขตนี้ดิฉันชอบมากเหมือนกันบางแค
10160ครับ
ถูกไหมครับ
โอ้ยถูกค่ะ
โตครับ
เขตบ้านผมเลยครับเขตสะพานสูงครับ
ครับ10240ครับ
ถูกต้องครับ
พี่หอยครับ
สัมพันธวงศ์
10100ครับ
ดิฉันขอถามกลับได้ไหมคะ
ได้ครับ
10310เขตอะไรคะ
ห้วยขวางกับวังทองหลางครับ
ถูกค่ะ
บางบอน
10150ครับ
บางกะปิครับ
10240ครับ
บางคอแหลมค่ะ
10120ครับ
10783
ไม่มีครับ
โอเคครับโทษ
เรา เนี่ย
เนี่ย
เป็นอย่างนี้
ไม่ลองเขาเก่งเกินไงเราก็ต้องหาวิธีหักเขาสักนิดนึง
เล่นทีเผลอ
เอางี้ผมขอโจทย์พิเศษครับแต่ว่าก่อนอื่นเพลงครับรบกวนเพลงช่วยปิดตาก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะมีเฉลยด้านหลังครับ
เพลงครับเพลง
ขออนุญาตนะครับ เจ็บไหม โอเคนะ ตอนนี้เพลงมองไม่เห็นนะครับ กรรมการของเราใครสวยสุดครับ
ครูเงาะครับ
ถูกต้องค่ะ
ชัดเจนมากครับอันนี้ไม่ต้องมองเห็นก็รู้
แสดงว่าไม่เห็น
เฮ้ งอเอง
อ๋อมองเองเหรอ
งอเอง
โอเคกำลังมีความสุข
ก็มีผู้หญิงคนเดียว
ไม่ต้องเขา
มีผู้หญิงคนเดียวเข้าโจทย์เลยนะ
ไม่ต้องคิดเยอะเลย
ครับ
ค่ะ
เพลงครับ
ครับผม
เพลงต้องบอกว่าในจังหวัดนครปฐมครับมีทั้งหมดกี่อำเภอและอำเภอแต่ละอำเภอใช้รหัสไปรษณีย์อะไรนะครับ
ครับ
พร้อมแล้ว มาครับ
เริ่มต้นอำเภอกำแพงแสน 73140 ยกเว้นตำบล กระตีบ ห้วยม่วง สระพัฒนาและสระสีมุมในสระสีมุมนี้มีหมู่ที่ 1 3 ถึง 5 11 14 16 22 ถึง 23 73180
ถูกครับ
ดอนตูม 7 73150
ถูกครับ
บางเลน 73130 ยกเว้นตำบล บางหลวงและหินมูล
ถูกครับ
73190 นครชัยศรี 73120
ถูกครับ
แล้วก็ พุทธมณฑล
ถูกครับ
73170 อำเภอเมืองนครปฐม 73000
ถูกครับ
และอำเภอสามพราน 73110 ยกเว้นตำบลอ้อมใหญ่ 73160 ตำบลทรงขนอง บางกระทึก บางเตยและไร่ขิง 73210 และกระทุ่มล้ม 73220 ครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
คืออันแรกกำแพงแสนนะครับคือ
มันมีแยกเป็นหมู่ที่แล้วตอบหมู่ที่ตรงหมดเลยอ่ะ
อะไรกันขนาดนี้เนี่ย
คือฝั่งกำแพงแสนที่เขายกเว้นจะเป็นพื้นที่ติดต่อกับ ไปรษณีย์ทุ่งคอกกันแต่ว่าจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้โห
พี่หอยครับเรายังต้องถามไหมพี่ว่า
ผมว่ามันเกินความจำเป็นแล้ว
ไม่ต้องถามนะครับ
ครับ
เพลงครับรายการขอยอมครับไม่ถามแล้วครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เปิดภาพติดตาได้ครับ
โอเค
สิ่งที่เพลงทำนั้นจะเป็นแรงบันดาลใจอีกยาวนานค่ะอยากให้ส่งต่อสิ่งนี้ให้กับน้องๆรุ่นหลังๆไปด้วยนะเพลงนะพวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
เพลงครับ
ครับผม
เพลงเป็นคนที่ขจัดความกลัว สร้างความกล้าให้กับตัวเองกล้าที่จะยิ้มสู้และสามารถปรับตัวเองใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับทางผลิตภัณฑ์คอลเกตรู้สึกยินดีมากที่ได้รู้จักกับเพลงและรู้สึกขอบคุณมากที่เพลงมารายการในวันนี้นะครับขอมอบงบประมาณให้กับเพลงเพื่อใช้ในการดูแลตัวเองในอนาคตนะครับ 40,000 บาทจากผลิตภัณฑ์คอลเกตครับ
ครับ
เพลงครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่สร้างให้เพลงเป็นเพลงในวันนี้ความรู้สึกที่เพลงอยากจะขอบคุณนะครับเพลงอยากจะขอบคุณใครที่สุด
มีพ่อแม่
แม่
เพื่อนแล้วก็คุณครูที่เคยสอนมา
พูดผ่านกล้องนี้เลยครับเพลงครับเชิญครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ว่าให้โอกาสผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจมากนะครับเราก็มีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปในชีวิตนะครับขอบคุณมากครับ
เพลงครับวันนี้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับเราพูดกันเยอะเรื่องคำว่าโอกาส คือ ในมุมของคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เพลงได้มารายการแต่ในมุมรายการนะครับเรารู้สึกขอบคุณที่เพลงและครอบครัวให้โอกาสกับรายการพาเพลงมาเพื่อให้พวกเรารู้จักมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเยี่ยมให้กับพวกเราทุกคนอัจฉริยะเกินร้อยของเราวันนี้นะครับน้องเพลงครับขอบคุณมากครับเพลงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะเพลง
ขอบคุณครับเพลง สุดยอด
เป็นคนนอบน้อมสุดๆ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สุดยอดเลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ